สามสามแปดหกนะเลื่อนรถของท่านด้วย เอาเฮ็ด สามยกเนาะ
ถูกต้อง
เออ สามยก
ตกซ้ำนั่นละเงินหน่อย
เออ สั่งกันไป สั่งอย่างล่ะ ยอดวังทองมารวย สร้างประสบการณ์สร้างประสบการณ์ สุรศักดิ์ศรีธรทำหน้าที่บนเวทีเอาไฟใส่เสียดู อย่าลำเอียงนะ
ก็เป็นยกแรกครับยกแรกยังไม่มีอะไร
เออ เอาแผ่นป้ายทะเบียนสามหกเก้าเจ็ดรถเก๋งสีดำ รถเก๋งสีดำ กอไก่สบฤษีสามหกเก้าเจ็ดเลื่อนรถด้วย แล้วก็สามสามแปดหกเลื่อนรถด้วย ผู้โดยสารขึ้นรังกันเมื่อนี่ เหลืออีกสามคู่เด้อพี่น้องเด้อ คู่ต่อไปเก้าพัน
แจ้งยอดแล้ว โอ้บางละสี่หมื่นสี่พันห้า ถ้าจะเบิ่งมวยเริ่มเว่าได้บัดนี้
คู่หนุ่ยคือเงียบแต่นอคู่หนุ่ยนอมานี่ มาซามาเดือความเด้อเจ้าน่ะ มาเอื้อนหน้าแก่ละเว้เด้อ มาเฮือก็จะไปค้ำกันแก้ว แฟนมวยเซียนมวยทางฝั่งช่องเมกเราก็ไปกันละ ช่องเมกวิบูลย์ถือว่าใกล้เคียงกัน สามยกตอนนี้ยกที่หนึ่งครับ ยอดวังทองมารวย เลือดเลือดดันออกซะเนาะโคศกไปนอกั้นน้อยเลย ควบดันสิเกินเนี่ยอย่าเก่งอย่าเก่ง ก็เป็นบอกนักมวยเนี่ยบอกโคศกเลยโคศกไฟใส่ ยกหนึ่งยกหนึ่ง อ่ะหนึ่งยกผ่านไปพอยกสองนะ ยอดวังทองครับมาด้วยครับ เสียน้อยเจ๊จ๋าเสียฟังไหนเนาะเสียน้อยไป บ้านคำโพนปทุมราชวันที่สิบเพิ่นว่าบ้านข่อยเด้เพิ่นว่า เออ มวยดีพระอาจารย์เสียน้อยแล้ววันที่สิบกุมภาพันธ์ คำโพนปทุมราช เอายกสองยกสอง เออ ยอดวังทองมาด้วย นี่คือเวทีมวยชั่วคราวสนามชนไก่ช่องเม็ก อุบลราชธานีโปรโมเตอร์จิมมี่ผู้หมวดนิกร เอออีกสองคู่ที่เหลือเตรียมไว้ จะจบไวไหมตอนนี้ยกสอง ยอดวังทองมารวย หมดหลังคู่เอก หมดหลังคู่สำคัญเออ เอาละไผเป็นไผละบาดนี่ไผเป็นไผละ ไผสิเฮ็ดได้ตามเกิด เสียได้คือเกิดบ่ อ่า ยอดวังทองมาด้วย เออเอา บ่ ส้มนี่บ่หัวไผเป็นไผหรอกเอาโลด เออ ไปแล้วบาดนี้ไปแล้ว โอ้สมไปใต้คอยตั้งมาไว้แล้วไปแล้ว สองอ้าวลุ้นเชียร์กัน ยกสุดท้าย ยอดวังทองมารวย หลังจากติวเข้มกัน ทั้งสองฝั่ง เบิ่งดูเบิ่งดู นี่หลังคู่เอกนะนี่คู่หลังคู่เอกนะนี่ ยอดวังทองมารวย สุดท้ายยกสุดท้าย ไม่มียกต่อไปนะ อย่าเต้นอย่าเต้นเออออกอาวุธ สามยกเราต้องทำไง พันหนึ่งพันหนึ่ง
ช้อนมายิง
ว่า คือห่างหน่อยถอยนิดละบ้าน ไปส่งเลยโอ้ย อ้าวและแล้วเอาละ save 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 พี่น้องเฮา โอ้ มารวยสยอดวิชัย สองยกผ่านไป เอ้ย คอยทนบ่ได้แล้วคอยขึ้นให้น้ำเลยบาท เออ เตียวเข็มมันก็น่ะยกสุดท้าย เตียวเข็มให้คักคักว่ากันน่ะ โอ้ยผู้หนึ่งก็อยู่ฟังคนขึ้นเก้าอี้สูงเลยนะผู้เนาะ ขุนศึกเล็กมีมาเพิ่มอีกห้าร้อย ขุนศึกเล็กมีมาเพิ่มมาร้อยนันทพลติดต่อ ครูต่อไปมีบ่ พวก ผู้หนึ่งก็อยู่บันไดสูงผู้เนาะพุ่นอาจารย์เอียดพุ่นโอ้ย เออผู้หนึ่งก็อยู่ตรงเวทีพุ่นบานี่เอ้า <laughs> กันหน่อยอยู่ไปลุ้นไปเชียร์ไปติวเข็มได้หมดนี่ ไอ้ใหญ่กับเอื้อยใหญ่เพิ่น